ทุกอย่าง อยู่กับใบหน่อย
หาแต่ใบน้อยเอาใบใหญ่โลด
โอ้ยขน้อยบ่มีใบใหญ่ขน้อยมีซ้ำ
จังหลายบ่ครับ
เอามากูจุกไง บุญเราวันนี้
ฮะ
ของแท้เราวันนี้
ของแท้แล้ว
เห็นแล้ว แม่ตาแห้งไปถึงที่เดินเนาะ ฮะ
ว่ามี
ไปเช่าใส่ก็ได้ บ่ได้เอาหลายเด้ คนละบาทสองบาทบ่ฮู้ยินบ่
โอ้ยขน้อยจังหวะจังซั่นนะ
จังหลายครับ
มาให้แน่บ่ให้ร้ายก็ให้หน่อยแน่เจ้า
ใส่ให้แล้ว
ดีว่าดีว่า
บ่คักใจบ่คักใจ
หาใบ
เอา
เปล่าเด้อจ้ะ
หอฉันอยู่ตรงไหนครับ
ย่างไปนี่ล่ะนี่มันทางนี่
รอรอรอตัว
โอ้ยมันย่างเลาะบ่ทั่วดอกบ่ขี่รถเลาะ
หลายหลาย
แม่ออกผู้ซื้อวึงนี่อยู่ไสเนาะผู้ขา
ผู้ซื้อเบิ่ง
โอ้ย
เอ้ยอีหวึงมันไปทางไหนแล้วอีหวึง
ถือใจแห้งแท้ ตัวนี้ล่ะตัวผ่านน้
เออ
พ่อคะเตาเผากันอยู่ส้นคนบอก
อยู่โซนพุ่นเตาเผา แล้วจังว่าผู้ใดแต่อยู่บ้านจัดงานศพเสียเงินหยังหลายนั่นมาเผาน้ำหลวงพ่อนี่
ค่ะ
เผาฟรีๆนี่แหละ
ค่ะ
เออพระสวดเป็นร้อยสิสวดซ้ำใด ก็ต้องมาใส่ซองให้แล้วก็ล่ะ เจ้าสิไปเฮ็ดหยังยากแต่มันบ่ได้บุญตอนนั้นตายแล้วต้องทำบุญให้กันดอก ได้ตอนเฮาอยู่นี่แหละ ตอนเฮาเฮ็ดเอาตอนเฮามีชีวิตอยู่นี่แม่นว่าล่ะ เฮาเฮ็ดอันใดไว้ ตอนนี้ ชาติหน้าก็ไปรับก็ว่าไปก็มันมันรับชาตินี้สำน้ำบ่ว่าแต่ชาติหน้าเนาะ เฮ็ดกรรมใดไว้บ่ว่าบุญหรือหรือว่าบาปก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นไป ตอนเฮาเฮ็ดตอนเฮามีชีวิตอยู่นี่เด้ บ่แม่นตายแล้วจังสิไปเฮ็ดให้กันแบบคิดว่ามันสิไปมันบ่แม่นแบบนั้น ฟังพอแห้งแล้วตัวอัน ทุกอย่างตัวอันเทศออกไปแต่ละมื้อนั่นเนาะ
ขน้อยเฮ็ดบ่เป็นบ่ได้ฟัง
เฮ็ดโทรศัพท์นะ
มันบ่มีโทรศัพท์บ่
ตั้งนาน
มีอยู่
เฮ็ดบ่เป็น
ขน้อยคนโบราณ
เออข้อยก็โบราณคือกันนั่นแหละ บ่อยากมาอั่น ภาวนานำหมู่บ่สักสองมื้อสามมื้อ ก็เฮ็ดเป็นนั่น ลูกหลานเขามาส่งไว้ทั้งสามหรือไผอยากมาก็มา ให้เขามาฝึกทรงฌานเจริญฌานอานาปานสติให้ ฝึกเป็นแล้วสองสามมื้อเมื่อตัว มันฝึกง่ายๆเด้ล่ะ ห้านาทีมันก็เป็นเด้อ
ข้าน้อยคนกินหมากเคี้ยวหมาก
เอ้ามันบ่เกี่ยวกันกับกินหมากเคี้ยวหมากดอก ก็สิว่าข้างน้อยกินข้าวอีกแหละ มันมันบ่
ว่าอันถ้ามาเนี่ยมาลงทะเบียนในมื้อเช้าบ่
เออนี่เฮามายามใดก็สร้างนี่ตอนกลางเว็นนี่ เฮาก็ลงทะเบียนไว้ก็เขาเจ้าก็สิหาห้องพักให้ กุฏิห้องพักอิหยังต่างๆมันมีห้องน้ำในโตพวกผู้เฒ่าก็ง่ายอยู่ดอก เปิดปังเข้าไปก็มีห้องน้ำในในห้องนอนโลด บ่ได้ลำบากอิหยังดอกฝึกไว้ อันใดอีวึงก็เลย
เออ
เพิ่นจังเห็นอีวึง
สวัสดีเพิ่นล่ะค่ะ สวัสดี อ๋อผู้เพิ่นรับเฮาว่าหั่นเด้
นะ
ขออีเมียแล้ว
ก็นั่นแหละอีวึงก็เลย
ก็จักแล้วเนาะ
เพิ่นว่าหลวงหลวงพ่อเพิ่น
อันนี้ เออเออเฮ็ดแล้วสั่น
ผู้ชื่อศิลป์เนี่ยก็เนาะ
ผู้ซื้อศีลเพิ่นขับรถบิณฑบาตยามมื้อเช้ายามแลงเพิ่นจังมา
หาเพิ่นเทศนะ
พระอาจารย์ว่า
เพิ่นหายดีซะสนุก
กสิณ กสิณหูหนวก
เพิ่นสวดอารมณ์เจ้าเก่งจังเลยเนาะ
มันต้อง มันต้องด่าเพราะว่าหูเราหนวก มันเลยได้ฮ้องใส่ พาผู้เฒ่ามา จักสองมื้อสามมื้อแล้วจังพาเมื่อก็ได้
ค่ะ
มาฝึก มาฟัง มีดอกแม่ชีอยู่นี่ยี่สิบอยู่ดอก ใส่ชุดขาวเลยแล้วบ่ขาวอยู่ก็ เจ็ดแปดสิบร้อยอยู่ดอก
เด็กน้อยเด็กน้อยมาได้อยู่บ่ค่ะมันดื้อๆบ่จ้ะ
เด็กน้อยก็มาโลด บ่เห็นบ่อันเด็กน้อยเล่นอยู่ดอนไลนั่นมีแต่เด็กน้อยสวดมนต์อยู่หั่น
ถ้าเพิ่นเซาดื้อแน่ล่ะว่าอยากให้เพิ่นบวช ว่าสิบวชให้อยู่เพิ่นเพิ่นก็เลื่อนไปเรื่อยค่ะลูกชาย ดื้อหลาย
เลื่อนไปก็พุ่นก็ได้พุ่น อิหยังบาดเขาปิดเทอม
ค่ะ หลวงพ่อบ่ได้บวชเณร
บวชเณรฤดูร้อนบวชเออ
บวชอยู่แม่นบ่ค่ะ
บ่เห็นบ่เณรนะโมมันเหงางงเหงางากอยู่นั่นน่ะ
อืมอันนั้นน่ะ
เออ
คือล่ะบัดนี้
มันเหงางงเหงางากอยู่ฝ่ามือใส่ปัวแน่มันก็เบิ่เลยขึ้นมาก็เดี๋ยวก็งงไปอีกก็เห็นว่า
รับตั้งแต่จักปีขึ้น
เอาเบิดซุปีนั่นแหละ เอาเบิดซุปีฮอดร้อยปีพุ่นนั่นนี่มื้อนี้ก็เอามาไปแม่นี่
เอาคุณนั้นมาให้
เดี๋ยวมาฝากนำหลวงพ่อล่ะถ้าเพิ่นเซาดื้อ
พุ่นบาดบวชเณรภาคฤดูร้อน
ค่ะ
ก่อนเขาเปิดเทอม
ปิดเทอมใหญ่นี่เนาะ
อืม เที่ยวนั้นก็เป็นสิบตัว เขาก็ไปฝึก เดินจงกรมทำสมาธิมั่ง <laughs> ผู้ใดเฮ็ดนี่บ่ผ่านเขาก็บ่ให้พักก็กุมเฮ็ดเอาอยู่หั่นแหล้ว <laughs> มันจะมันจะเศร้ามันจะผ่าน <laughs> มันจะเล่น
ค่ะ
พวกผู้เฒ่าอยู่ในบ้านนั่นมีไผแน่สนใจแนวมื้อนี้ เอาใส่รถมานำกัน มาก็มาฝาก อยู่สองมื้อสามมื้อก็แล้วแต่เป็นอาทิตย์ก็แล้วแต่ บางคนก็อยู่หลายปีแล้วเด้ล่ะบ่ว่าแต่นั้นเด้ล่ะ <laughs> สองปีสามปีก็มี เออถ้าแม่นงานนั่น จบแต่ทางอยู่ทางบ้านเฮามัน สิ้นเปลือง
เที่ยงนะขน่อย อันผมก็มาหาพระอาจารย์ที่หนึ่งล่ะ
เขาก็แล้วล่ะค่ะ
อืม
ว่าจะมาปรึกษาว่าศพเฒ่าพ่อเผานี่ล่ะ
อืม
ผมนี่บ่สู้ลูกหลาน
อืม
ลูกหลานผู้นึงเหี่ยวไว้เฮ็ดมาแต่แล้วก็มา
มาหาหลวงพ่อก่อนหน้านี้นะค่ะเนี่ยมาถาม
เออ
มาที่นี่ก็เลยเป็นบ่บ่พร้อมกันปานใดก็เลยบ่ได้มา
บ่พร้อมกัน ที่บอก
แต่ว่าตั้งใจแล้วหนูก็เลยเอิ้นลมเอิ้นแรงนี่ล่ะเอิ้นพ่อมาปะไปหาหลวงพ่อว่าซั่นดอกแล้วเพิ่นขึ้นรถมานำบ่ขึ้นล่ะ
<laughs> ผู้ใดเป็นผู้เลี้ยงผู้ใดเป็นผู้เบิ่งผู้ใดเป็นผู้มีสิทธิ์ขาด เอามาโลด
ผู้นี้กับผู้นั้น
หัดเป็นหลานค่ะผู้ผู้ผู้หนูนี่หัดเป็นหลานเพิ่นนะนะค่ะ
สมมุติ ตอนนี้ เฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮานั่น สองคืนสามคืนเบิดสองแสนสามแสน เป็นหยังจังสิไปเฮ็ดเปลืองคักปานนั้นมันบ่ได้บุญนำเฮ็ดนำประเพณีอันนั้น
ค่ะ
นั่นแล้วมานี่ บอกว่าตอนนี้ศพอยู่โรงพยาบาลเด้อถ้าบ่จักเว้านำชาวบ้าน มันยากแต่เว้านำคนหลายนั่น
ค่ะ
ศพอยู่โรงพยาบาลเด้อ เออโทรมาหาเขาแอดมิน เออโอ้มีคนจะเอาศพมาเผาหลวงพ่อก็สิเตรียมเตาเผาไว้ให้
ค่ะ
เอาถ่านใส่ไว้เอาลงจากรถโรงพยาบาลหรือเอาลงจากรถเฮานั่นขึ้น ปึ๊บกึบกับพระไปล้อมวง เผาเลย
ค่ะ
บ่ได้มีพิธีบ่ได้ไปแจกซองบ่ได้ไป ถวายนั่นอันนี้ดอกบ่ให้เฮ็ด
หน่อยมันสิเฮ็ดง่ายติอาจารย์
มันก็ซ้ำนั่นแหล้วว่าเจ้าจักยากบ่เห็นบ่ยากเห็นบ่ได้เบิดสองแสนสามแสน
จักแล้วขาน้อยผัวขาน้อยตายแล้วเบิดจักเท่าใดสองแสนสามแสน
ก็ยังจะมาพามาจ้ะ
นั่นแหล้ว
พ่อ
บัดนี้คนเป็นคนมีชีวิตอยู่คือพวกเจ้าได้หากินใหม่พอแห้ง
แม่นขาน้อย
เออก็ซอยทางประหยัดให้พวกเจ้า มันบ่ไกลดอกอันซ้ำอยู่ จังหวัดเดียวกันประเทศเดียวกันอยู่นี่ <laughs> เออ แล้วหาทางวิธีให้ประหยัดเงินใช้ในครอบครัวตัว อันนั้นโอ้ยเขาบ่ฮู้จักหยังดอกอันผู้พาเฮ็ดนั่นก็ดี ใครสิไปสวรรค์นรกทางใดก็ค่อยฮู้จักเป็นหยังค่อยสิบ่ฮู้จัก <laughs> ก็ไปเอิ้นเอาไปพุ่นไปส่งทางพุ่นไว้ บ่ยินบ่เทศอยู่มื้อนั้น จูงเอา อีตา เออเอาคือเป็นเบาๆว่าหลุดมือกูแล้วไปทางใดมาพุ่นอยู่สวรรค์พุ่นบ๊ายบายอาจารย์ว่าซั่นโอ้ยกูจะขึ้นไปสูงกว่านั้นก็บ่ไป เว้าคือเล่นอยู่เด้ของจริงเด้
ครับ
<laughs> เออเว้าหัวหัวนั่นของจริงเด้ เป็นจั่งซั้นอีหลี จั่งว่า พวกเจ้าก็มาฝึกหัดเอาแน่นอน เอาเว้าเรื่องผู้นั้นผู้นี้ตายหลายๆคนที่มาฝึกนำมีแต่ผู้ตายง่ายๆเด้ บ่ได้เจ็บได้ปวดเด้ ยายพีด จบแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วก็เอาหมอนมานอนซื่อๆตายเลย <laughs> เขาเจ้าฝึกไปแล้วเขาเจ้าไปฝึกเอาในตัวเขาเจ้าเด้ เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเอาของเขาเจ้านั่นนะ ทั้งว่าไปปลุกแม่มึงมากินข้าวแม่ว่าซั่นทั้งเขาเจ้าเว้ากัน ทั้งหนึ่งตายแล้ว จังซั่นแหละ
สบายเนาะครับ
ผู้เขาเจ้าฝึกเป็นแล้วเขาเจ้ามีเครื่องอยู่ หลวงพ่อว่าทรงฌานเจริญฌานเด้อหาเครื่องอยู่หาวิหารธรรมเด้อนั่น ตายบ่ฮู้เมื่อซ้ำบ่เจ็บบ่ปวดบ่ได้ไปโรงพยาบาลผู้นั้น
ให้มาฝึกไว้ใช้ยามสิตายแม่นบ่ค่ะ
แม่นก็มาฝึกไว้ใส่ พวกเจ้าก็เฮ็ดไปจนชินแล้วไปมันชินแล้วพวกเจ้าบ่ย้านตายเองดอก ตายบ่ฮู้เมื่อตั้งหลายคนแล้วเด้ล่ะ
ครับ
อันผู้นึงมาฝึกนี่กลับไปก็ไปตายอยู่บ้าน ฝึกอยู่นี่แล้วไปโรงพยาบาล โอ๊ย ถึงเมื่อบ้านเมื่อเมื่อตายซ้ำก็เอาไปเผาแล้ว อยู่นี่ ง่ายๆนึง
ครับ
เฮ็ดจั่งใดเฮาก็ตายอยู่แล้ว <laughs> เฮาสิหนีไปไสเฮาก็บ่ทำใจไว้เนาะ
ครับ
ทำใจไว้ยอมรับไว้ฝึกไว้ ไว้มันหลายแล้วล่ะ ยายนึงก็ว่าได้สามมื้อยายนึงก็ได้อาทิตย์นึง บ่ได้ไปโรงพยาบาลยากเด้ไปบัดสิใจขาดนึงเด้ไปเพราะให้เขาได้เฮ็ดใบรับรองอันนั้นนี่ให้นึงเด้ ตั้งแต่พระมา ผู้เจ้าสิเห็นอยู่ตัวอันเผาให้เบิ่งเผาพระ
ค่ะเห็นอยู่ค่ะ
ก็นั่นแหล้วง่ายๆจังซั่นนึงเด้ล่ะก็หามขึ้นเครื่องเตานั่นอันฝาโลงปิดกึบกับเขาก็จูดเลย ญาติมาตาพูนหนองคาย มาบ่ทัน พูดไปเกี่ยวขี้เถ้าเมื่อจากได้วะ แต่ว่าก็จะไปใส่เงาบักฮงไว้วะ <laughs> เท่านั้นนึงเด้ ง่ายๆยาย บ่เปลือง
น้อยบ่จักนี่ล่ะ
<laughs>
เอาน้อยเขาก็เห็นมื้อนี้
เออ
แต่ว่าผู้มีแม่มานำจ้ะ
บ่เปลือง บ่ได้ไปยุ่งยากนำเปิดเพลงเปิดหมอลำบ่ยุ่งยากนำเฮ็ดแนวอยู่แนวกินรับแขกรับคน บ่ได้ยากนำเรา เนาะ เอออิหยังก็สร้างเราขึ้นหน้า พวกบ้านี่เนาะ
จ้ะเมามาแล้วผัดอันด่าเฮาได้บัด
เออในกินแล้วฮะนั่นน่ะนี่เดี๋ยวเบิ่งลักน้ำปลาผงชูรสกันเมื่อแห้ง
ถือเบิดแน่นอนนี่ก็ดี
หลวงพ่อเว้าว่ามันไปเห็น
<laughs> นั่นอันนี้บ่ถือใจจมให้เฮาตัวบัด แล้วก็ว่าบาปจังซั่นบาปจังซี่ไปเด้อโอ้ยไปบ่รู้จัก <laughs> ตั้งเว้าไปซื่อๆนั่นแหละ
กินอิ่มก็ว่ากินบ่อิ่มก็ว่าแล้ว
อืม แล้วจะเฮ็ดบาปตื่มกับคนตายบางคนก็ฆ่าหมูฆ่างัวฆ่าควายเนาะ มันตื่มเด้นั่น แต่ว่าล่ะ อย่างน้อยก็ว่าเอาหมูมาจักสองตัว
ผู้บ่ได้กินก็ว่าบ่มีหยังคนก็ว่าตั่วขะน้อย
บ่มีคนก็ว่าก็เลยได้ฆ่า
จั่งว่านั่นล่ะผู้อยากก็อยาก
มื้อนี้แล้วค่ะ อั่น สั่งเพิ่นก็ได้แนวกินอยู่นำเจ้าของนี่ล่ะบัดนี้ ผู้สั่ง
อืม ผู้ใดสั่งกับผู้นั้นตัวบาดรับเอา <laughs> เออ สมมุติว่าหมูสองตัวนั่น อีนี่แหละสั่งกูแล้วล่ะ ก็อาฆาตแค้นเจ้าละบาด <laughs>
บ่อยากกินฮอดหมูอยากกินแต่งัวแต่ควาย
นั่นแล้วจังซั่นแล้ว มันก็แค้นเจ้าเด้อ แต่เจ้าบ่สั่งเขาก็บ่ตาย แล้ว หากก็สร้างมันมาฝึกใหม่
ค่ะ
ถ้าผู้เฒ่ามา
ค่ะ
อีกใบจักมือสองมือก็ได้ดอก แล้วให้เขาฝึกให้มาฟังเอาแนวทางแล้วเราก็ไปเฮ็ดอยู่เรือนเฮาดอกบัด เฮ็ดไปจังสิเข้าใจดอก หลายๆคนบ่ทันได้ฟังหลวงพ่ออยู่ บ่ล่ะ
โอ้ยยังหลายจัง
ยังหลายอยู่เด้
ขะน้อยบ่ได้ทันได้ฟังขะน้อยเฮ็ดบ่เป็นโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์ก็มีผู้เฮ็ดบ่เป็นก็มี
เออผู้เฮ็ดบ่เป็นนั่นแหละลูกหลานบ่ได้เฮ็ดให้ก็แนะนำให้
ลูกหลานเพิ่นฟังแต่เพลงค่ะ
<laughs> เออจังว่าผู้ใดโชคดีจังหวะดี อยากให้พ่ออยากให้แม่ปู่ย่าตายายเฮา เออได้ฟังแนวมันดีๆแนวมันสบายใจเอาคือง่ายแท้ก็เฮ็ดให้เพิ่น เฮ็ดจั่งซี้เด้อเฮ็ดจั่งซี้เด้อ เห็นเป็นแล้วเพิ่น เอามันคือเบิดง่ายแท้สูมาเฮ็ดให้กูอีกแม่ก็เด้อว่าเด้อ <laughs> มื้อใดพร้อม พากันมา เด้อ มานอนมากินอยู่นี่แหละ จักมื้อสองมื้อ
แม่เลาเป็นหัวหน้าทีม
ชวนกันมา มันจะเขาฝึกให้ มันง่ายๆหนึ่งเด้ล่ะ ภาษาภาษาเฮ็ดสมาธินี่มันง่ายๆหนึ่ง จังว่ามื้อใดพร้อมชวนกันมาเด้อ ภาษาปทุมราชมันใกล้ๆหนึ่ง เนาะ <laughs> ผู้อื่นเขามาจากจังหวัดอื่นพุ่นตัว อันจะว่ามาจากไสนั่น
คุณยายนี่ล่ะต้องมาคุณยายค่ะเนาะ
เออ
มาแต่เช้า
อยู่ สองคนอยู่ภาคใต้พุ่นเด้อพวกเจ้าว่าอยู่ใกล้ๆผู้หนึ่งอยู่สุราษฎร์ผู้หนึ่งอยู่นราธิวาส
เป็นหลายเนาะ
อยู่เป็นปีแล้วหลายปีแล้วนั่นนะ <laughs> เออ
เออต้องเบิ่งอยู่ที่หลาย
แต่ว่าอีแต้วถึก นี่แหละอีแต้วประสาทก็เลย
นี่บ่
เออนี่แหละ
โอ้
มันถึกด่าดูก็หมู่กับอีนี่
สาธุเป็นบุญหลายเนาะหมู่เจ้า
อืม
ก็ฟังแต่เทศน์น่ะ
ถึกบุญหรือบาปแล้วด่าเอาซุมื้อแหละ ก็เดี๋ยวก็อีห่านี่แหละบาด
เดี๋ยวมึงเพิ่นด่า เอ้ยเพิ่นด่า จะปากซื่อๆเนาะ
เดี๋ยวอีวึงไปเลย แต่อีวึงตัวมันเป็นผู้เฮ็ดสร้างวัดนี่ขึ้นมาก็เลยก็อีวึง
นั่นแหละ ผู้ขาฟังกันนี่แหละกันวึงนี่แหละที่แรก เลยต่อเลยบัดนี้
แต่บ่มีอีวึงไปเอา ใบหน้ามันไป ไทยอันนี้ออกมานี่มันสิเป็นวัดนี่บ่ อีวึง แต่มันบ่เป็นวัดมันห่างเขาก็สิยำมึงแหละวัด ดีตัวมันวือวือขึ้นมาอยู่ดีเนาะ ว่ากี่ปีห้าหกปี
วัดนี้มาตั้งใหม่บ่
ตั้งไม่ตัวภาษาห้าหกปีหนึ่ง
จักปีที่
บ่
ปีหนึ่ง
เออ
ที่เจริญไว้
โอ้ยคนมีบารมีเว้ย
มาบ่ล่ะ
ว่าอีกก็ถือ
มา
เอา
ว่านั่นล่ะ
บ่ทางมานั่นจังว่าดอกบัดนี้คือ
จังว่า
เอาพระก็ร้อยกว่าพุ่นเด้อบ้านเจ้ามีบ่
แล้ว ไปไสก็ยากมันนี่บ่ยากเลยเด้จังว่าแล้ว มีจังว่าแล้วบัดนี้
พระอยู่นี่ก็ร้อยกว่าองค์พุ่น พระบ้านเจ้าบ่มีพอร้อยดอก
บ่บ่มีดอก
มันจะเขาได้พระเพื่อสิครบจะเขาได้วัด
โอ้ยไปหาบ้านมันก็สิสิได้พอเก้าองค์
อ้าวเอาเขาไปไว้เจ้า
อยู่นี่หลายโพด ร้อยกว่าพุ่น ร้อย
ชวนอันยายอันนั้นมาอยู่
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสององค์
ยายวัด
พุ่นน่ะ
เราสิไปหาอัน
เบิดจังหวัดอำบ่แม่นเบิดอำเภอพวกเจ้าก็บ่ทออยู่นี่หม้องเดียวดอก
ส่วนผู้ใส่ก็ว่าแต่ยากมากนี่บ่ยากแต่มันบ่
แหม
ฟังเสียงเว้านี่บ่ยากแล้วบัดนี้นั่นเห็น
บ่ยาก
ใช่ยังภาษาแมวเสือมันนำโลด
บ่ อือ
โอ้ยหมกใส่หยวกกินซะบ่แนวนี้ยากแท้
บ่มีผู้มาขอบอกพระอาจารย์บ่มาขอพระไปอยู่นำบ้านนำ
มีอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ไป เขาเจ้ามาปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานอย่างเดียวเขาเจ้าบ่ได้มาเฮ็ดแนวอื่น มีมาตลอดเลย
ครับ
ขอสองขอห้าขอหยังมีเบิด ถามเขาเจ้าเบิ่งดูเขาเจ้าสิไปบ่ บ่มีจักองค์
ครับ
มันบ่มีข้อวัดปฏิบัติ
ครับ
มาอยู่นี่มาพากันมีข้อวัดมีปฏิบัติ มีสวดมนต์มีภาวนามีเดินจงกรมเด้มีการสอนกัน
ครับ
อยู่พุ่นโอ้ยแล้วแต่เฮ็ดไปเฮ็ดไปไผเฮ็ดไปมันเฮ็ดไปทั่วทีป เดี๋ยวก็พากันหาซื้อเลข เอาเลข อยู่บ้านพวกเจ้านั่น
แม่นอยู่ขาน้อย
แม่นผู้ขา
ขาน้อยหมู่นี้ล่ะก็อยากได้อยู่มันบ่ได้ซื้อดอก มันมันบ่ถูก
อยู่นี่มีแตดา มาขอเลขก็บอกพูนไปหาครูคณิตศาสตร์ ครูลงสอนอยู่โรงเรียนพุ่นเนาะ ตอนน้ำมนต์เขาก็บอกไปตัวน้ำสะ ผูกแขนเขาก็บอกไปสวนเข้าคืองัวคือควาย <laughs> ของขังเขาก็บอกไปหาเอาซุ่ม <laughs> สั่นตัวมันบ่ได้ความจริงอิหยังกันจากอย่างนี่เขาเจ้าสอนธรรมะสอนความจริงสอนมรรคผลนิพพานเด้ ฝึกนั่นฝึกนี่ให้กัน แล้ว มันเป็นแนวทางพ้นออกจากความบอกมาเกิดอีก เน้นหนักเรื่องนิพพานได้อยู่นี่ อย่างอื่นบ่มี สั่นแหละ ส่วนหมู่เด้อ ส่วนหมู่มา เฮ้ยเขาฝึกให้เข้าเดียวนั่นแหละ หาหน้าที่กับ
มาอยู่หรอกมาอยู่
นี่แหละเอาพวกย่ายๆมาถิ่มไว้
พกใบง่ายหรอกวันนี้
สองสามมือจังมาเอาก็ได้
เพิ่นอยู่จังหวัดเลยหลวงพ่อ
ไอ้
อ้ายผู้ขาอันนี้พี่นาง
เออ
เพิ่นมาฟังหลวงพ่อเทศน์มาสามปี
เออ
ว่าสิกลับบ้านเลยเนี่ยผู้ขา
บาด ปู่ตายลงมาลงมาก็เลยอยากมาหาอยากมา
มาหอดเรากับสิบ่กลับหัวมันง่ายหรอกวันนี้
โอ
เห็นหลวง้พ่อ
สิมาอยู่ ตั้งโตก่อน
เออไปตั้งโตแล้วก็มาตั้งโตตั้งใจ มันมีแต่คนจังหวัดอื่นบักหลายๆ ไปคุยกัน มาฝึกเอาจัก มือสองมือ เฮ้ยฝึกเข้าเดียวนั่นละเว้ย ห้านาทีสิบนาทีก็เปลี่ยนดอกไว้อย่างอย่างสูง ตอนนี้ครูฝึกเขาอยู่บ่กันนั่นแหละ
เมื่อกี้หน่อยอยู่นี่อยู่ไปแล้ว
ไปเบิ่งดู แต่บ่ฟ้าวเมื่อ
ก็แล้วแต่
บ่เอาดอกมัน
ลูกจะหลานพาเมื่อ
บ่ฟังของมันศาลาอุณโลม
เออ
ศาลาหน่อย
อืม
ศาลาหน่อยที่ผ่านมา
อืม
เมื่อกี้มันตากผ้าอันพ่อจอนมึงมันตากผ้าเด้อ
เบิ่งครูน้อยหรือว่าอันอิหยังอีกผู้นึงอีเกียดังวีกนั่นน่ะ
เอาแต่ว่าฝึกมือใหม่ก็ได้เนี่ยเฮาสิ
อันนั้นไปทิ้งขยะ
แม่นบ่ว่า
มาอยู่
ก็สิมาอยู่บ่
มา
มาเวลาที่เพิ่นฝึกนะจังบ่อันนี้เอิ้นเนาะ
เออก็สั่นก็บ่ต้องแต่จอนให้เขาเจ้ามาใหม่
เพิ่นสิมาใหม่อยู่พ่อจอนบ่ไปดอก
ไปฮอดเฮือนแล้วแนวใดอีกเนาะบัดนี้
กับ
ตัวบ่ได้ดอกค่ะ
ให้เพิ่นฝึกกันเป็นหยัง
ตัวบ่ได้ดอก
รับปากกันตัวบ่
ฮะ
เจ้าค่ะ
ได้
ให้มัน
เพราะ
เออ
ฝึกกันเป็นหยังสึก
ว่ามันความอันนี้มันอยู่อันนี้ล่ะ
ห้านาที
บ่สิมาล่ะก็สิมานำเพิ่นอยู่
ผู้นี้เขา
อืม
คือเพิ่นเฮ็ดเวียกของเพิ่นอยู่เฮามาเวลาที่เพิ่นฝึกเอาหั่นนะบ่ให้เมือง่ายดอกเมืองเลยนะ
ยังอันนั้นอยู่
เวลาเขาฝึกมันเขา
สำคัญว่าผู้นั้นสิมานำเฮาบ่เท่านั้น
สี่โมง
เฮาขับรถมาเองล่ะเนาะ
ก็มามาฝึก อืม
สี่โมงแลง ก็สิมีผู้ฝึกนั่งท่าอยู่หั่น
นั่น
มาผู้หนึ่งสองคนก็สิบอกไปฝึกนำครูฝึกนั่งท่าอยู่หั่นเด้อเขาก็ไป ฝึกเป็นซะก่อนจังเมื่อ แต่เฮ็ดเป็นแล้วมันก็มีเครื่องอยู่บัดนี้ บัดนี้สิฟังหลวงพ่อเขาจะได้น่วงน่วงอยู่นี่แต่ของก็เฮ็ดเป็น กูก็เป็นอยู่ตัวนี้ตัวได้บาดนี้ แม่นบ่ล่ะ ว่านิ่มๆน่วงๆอยู่นี่เด้อเป็นแบบนี้เด้อ บัดเจ้าของเฮ็ดไปแล้วว่ากูก็เป็นอยู่เนี่ยมันก็ง่ายตัวบัดนี้ ฟังอันอื่นก็ฟังเอาหัวเอามันไปแน่นั่นแหละเนาะ ยำด่าคน <laughs> ยำด่าคน บ่ได้ตด่าคนด่าพระ <laughs> เนาะ จะไปเบิดหอนหมูหอนหมาไปเบิด <laughs> ไปเมื่อสันบัดนี้เห็นแล้วไปเตรียมตัวมา สิมามื้อใดก็ดี
หาเลาะ
กราบเพิ่นบัดนี้
ไปเลาะกันเลาะให้แม่มันบ่เบิดดอกพวกเจ้า
ไปส้มวัดกัน
สองสาม ร้อยไร่ปานนี้พวกเจ้าสิไปเลาะได้เบิด
พระไอ้ แก้วนี่กันเนาะ
อืม พระแก้วก็สั่งเขาเฮ็ดมา
ยังบ่แล้วเนาะ
โรงงานรอพระอยู่สุพรรณ ถ้าเป็นองค์หน้าตักหกสิบนิ้วสี่ศอกนี่ก็ราคาแสนห้า
ครับ
ถ้าเป็นองค์ใหญ่นั่น หน้าตักสองว่านั่น มันสอง สองล้านกว่าบาท
ครับ
สองล้านห้า
ครับ
นั่นที่ที่ใส่ไปในหันพากันย่างไปเบิ่งไปนั่นพระใหญ่
ค่ะ
ก็หากประดับอิหยังทั้งขายยุบๆยับๆแล้วนั่น <coughs> วิมานแก้ววิหารแก้วอิหยังนั่น ย่างไปเบิ่งถ้าอยากเห็นพระ